ต๊อดปิติทนไม่ไหว ลั่น เลวลงทุกวัน ถามหาวัคซีนด่านหน้า สิบ สิงหาคม หกสี่ นายปิติ ภิรมย์ภักดี หรือต๊อด ผู้บริหารและทายาทของเครือบุญรอดเบเวอรี่ หรือค่ายสิงห์ ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมภาพประกอบเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นข้อมูลชาร์ตจำนวนผู้ได้รับการฉีดวัคซีน และการบริหารจัดการวัคซีนให้บุคลากรด่านหน้า และพี่น้องประชาชนคนไทยที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง ระบุว่า ผมว่าจะไม่ลงแล้วนะ แต่สงสารคนไทย สบคพูดโคตรชัด ว่าวัคซีนทำให้จำนวนคนตายลดลง แล้วทำไมถึงเลื่อน ทำไมถึงฉีดไม่ได้ตามเป้า วัคซีนหายไปไหน รักกันมากๆหน่อยสิ เตือนไว้ก่อน ด่ามาจะด่ากลับ หมดความอดทนแล้วเหมือนกัน ไม่ต้องชื่นชมหรือมาซื้อของบริษัทผม ผมแค่ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งที่อยากเห็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังได้คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ของตนเอง โดยระบุข้อความว่า ผมหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่ไม่เลย เลวลงทุกวัน ผมก็รู้จักนักการเมืองอยู่เยอะ พวกเขาก็น่าจะรู้จักผมบ้าง ผมไม่ได้ท้าทายนะครับ แต่ถ้ามาผมก็เอา ด่านหน้าต้องจับฉลากเพื่อจะได้ฉีด บางโรงพยาบาลใช้วิธีผสมน้ำเพื่อให้ครบคน ผมขอสละตัวเองเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาครับ และเมื่อผมเอาจริง คือเอาจริง ผมแค่อยากให้นายก แวะไปโรงพยาบาลสนามกับแผนก ไอ ซี ยู สัก สองสาม แห่ง เพื่อจะคิดอะไรออก ผมมาจากครอบครัวใหญ่ครับ ทุกอย่างที่ผมเขียนหรือพูดไป ผมรับผิดชอบตัวเองได้ครับ ไม่เกี่ยวกับบริษัทหรือคนอื่นในครอบครัว โพสต์ดังกล่าวมีชาวเน็ตกดไลค์ให้หลายหมื่นครั้ง แสดงความคิดเห็นพันกว่าข้อความ และแชร์โพสต์ไปแล้วกว่า สามพัน แชร์ โดยส่วนใหญ่เห็นด้วยถึงความกล้าในการออกมาแสดงความคิดเห็น ท่ามกลางช่วงวิกฤตโรคระบาด เพราะทุกฝ่ายต้องการให้สถานการณ์ดีขึ้น และการบริหารจัดการวัคซีนดีมีประสิทธิภาพ จากการตรวจสอบ นายปิติหรือต๊อดได้โพสต์ภาพการบริจาคสิ่งของให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มสิงห์ ชุด พี พี อี ในนามสิงห์อาสา ที่ได้รวบรวมน้ำใจมาจากกลุ่มคนวงการพระเครื่อง ในครั้งนั้นต๊อดได้โพสต์ว่า นี่แหละครับ น้ำใจคนในวงการพระ ให้โดยไม่มีข้อแม้ ในยามทุกข์ยากแบบนี้ ผมยังโชคดีที่มีพี่น้องร่วมอาชีพ และผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนผม อยู่ข้างหลังแบบเงียบๆหลายคน ในการที่จะสู้กับวิกฤตครั้งนี้ ผมเองไม่สามารถเดินไปคนเดียวได้ ถ้าผมไม่มีทีมที่ดี ไม่มีทุนที่ดี ไม่มีผู้สนับสนุนที่ดี จะไม่สามารถดำเนินการได้เลย แม่เพนกวินร่ำไห้ ลูกโพสต์ สูญสิ้นอิสรภาพ ฝากภารกิจไล่ประยุทธ์ เก้า สิงหาคม หกสี่ จากกรณีศาลมีคำสั่งเพิกถอนการประกันตัว นายพริชชิวารักษ์ หรือเพนกวิน โดยมีกำหนดให้ส่งตัวภายใน สาม วัน และนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำ พร้อมกับพวกอีก เก้า คน ภายในคืนวันที่ เก้า สิงหาคม ต่อมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อพิมพ์ชนกใจหง โพสต์คลิป ไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุแคปชั่นว่า ช่วยด้วยโดนทำร้าย ซึ่งในคลิปพบว่ามีกำลังเจ้าหน้าที่คอฟอยืนอยู่ด้านนอกเป็นจำนวนมาก และเจ้าหน้าที่คอฟออีกจำนวนหนึ่งเข้าไปนำตัวขึ้นรถเพื่อไปฝากขัง หลังเพนกวินพร้อมพวกเลือกอารยะขัดขืนภายในห้องควบคุมตัวของศาล โดยยังให้ข้อมูลว่าเพนกวินมีอาการหน้ามืด อ่อนเพลียตลอดทั้งวัน เนื่องจากพักผ่อนน้อย นอกจากนี้ในไลฟ์พบว่าเพนกวินนอนอยู่ที่พื้น ร้องคำว่าช่วยด้วย ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังพยายามใส่กุญแจเพื่อนำตัวขึ้นรถคุมขัง โดยบางช่วงแม่ของเพนกวินร้องไห้ตะโกนบอกว่าช่วยด้วย เพนกวินร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยเพนกวินด้วย ช่วยทุกคนด้วย ในคลิปยังมีเสียงบอกว่า อย่าทำร้ายเด็ก ตำรวจทำร้ายประชาชน ระหว่างที่รถคุมขังเคลื่อนตัวออกไป มีเสียงเพื่อนในรถตะโกนว่า เพนกวินหายใจไม่ออก ต่อมานางสาวเบญจาแสงจันทร์ สสพรรคก้าวไกล ทวีตผ่านทวิตเตอร์ว่า เพนกวินและเพื่อนรวม เก้า คน ถูกนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำกลางธัญบุรีแล้ว หลังศาลธัญบุรีมีคำสั่งให้ฝากขัง โดยก่อนหน้านั้นทุกคนกระทำการอารยะขัดขืน ไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมในห้องควบคุมตัวของศาล จากนั้นเพนกวินได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก มีเนื้อหาโดยสรุปว่า ตนสูญเสียอิสรภาพแล้ว ขอฝากภารกิจการต่อสู้เพื่อขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชา เพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ไว้ในมือพ่อแม่พี่น้องทุกคน พรุ่งนี้ถึงแม้จะไม่มีผม แต่ขอให้ไปพบกันที่คาร์ม็อบใหญ่ แยกราชประสงค์ เวลาบ่ายโมง และขอให้ติดตามการเคลื่อนไหว จากเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ด้านพอยต์พลอยวรินทร์น้องสาวของนายพริษฐ์หรือเพนกวิน ได้แชร์ข้อความดังกล่าวของพี่ชาย ก่อนโพสต์เพิ่มเติมว่า คนข้างในยังสู้ คนข้างนอกก็ต้องสู้ พรุ่งนี้เจอกันแยกราชประสงค์ แห่ชื่นชมเด็กเรียนดี สอบติดทหารเกือบทุกเหล่าทัพ แม่ทัพภาคที่สองมอบทุน เก้า สิงหาคม หกสี่ เพจ เฟซบุ๊ก กองทัพภาคที่สอง เปิดเผยเรื่องราวน่าประทับใจ และความเก่งเรียนดีของเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ที่สอบติดทหารสามเหล่าทัพ แต่ครอบครัวรายได้น้อย ไม่มีเงินในการมอบตัวเข้าเรียนโดยโพสต์ภาพของเด็กชายรายหนึ่ง และสภาพบ้านที่อยู่อาศัยที่ลักษณะเป็นเพิงมุงสังกะสี และพ่อแม่ของเด็กชายรายนี้ ระบุข้อความว่า ความจนไม่ใช่อุปสรรคการเรียน สอบเข้าโรงเรียนเตรียมอันดับหนึ่ง กองทัพบก กองทัพอากาศ และกองทัพเรือ และได้อันดับที่แปด โรงเรียนนายร้อยตำรวจ แม่ทัพภาคที่สองหนุนเต็มที่มอบเงินในการมอบตัวเข้าเรียนโรงเรียนเตรียมทหารของนายธรากรทองหนูนุ้ย อายุ สิบเจ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าสี่เจ็ด เป็นนักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่ ของโรงเรียนเบญจมมหาราช จังหวัดอุบลราชธานี โดยอาศัยอยู่ที่ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อนายประเทืองทองหนูนุ้ย อายุ ห้าสิบสาม ปีกับนางสาวระดาชาถุงสูงเนิน อายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งประกอบอาชีพรับจ้าง ขับรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ ส่วนมารดาประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ซึ่งน้องคนนี้สามารถสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้ที่หนึ่ง เกือบทั้งสี่เหล่า และได้ตัดสินใจเลือกเหล่าทหารบก ไม่มีแม้กระทั่งเงินจะมอบตัวจากสภาพความเป็นอยู่ค่อนข้างยากจน สมควรที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชน ในความภาคเพียรพยายาม ถึงแม้จะขาดแคลนทุนทรัพย์ พลโทธเนศวงศ์ชอุ่ม แม่ทัพภาคที่สอง จึงได้มอบทุนการศึกษาและค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในวันมอบตัวครั้งนี้ ข้อความโพสต์นี้ถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็วจำนวนกว่า สองพันสามร้อย ครั้ง และมีชาวเน็ตเข้ามาพูดคุย แสดงความคิดเห็นหลายพันข้อความส่วนใหญ่ชื่นชมในความภาคเพียรของเด็กชายธรากร และแสดงความยินดีกับครอบครัวน้อง รวมถึงชื่นชมในตัวแม่ทัพภาคที่สอง ที่สละทุนทรัพย์ให้เด็กชายธรากรได้เข้าเรียนตามที่ตั้งใจ อาทิ เยี่ยมมากเลย ปลื้มใจแทนคุณพ่อคุณแม่ เกิดมาจนชีวิตต้องดิ้นรนมากกว่าคนอื่น เงินไปกวดวิชาไม่มี แต่สามารถสอบได้ลำดับที่หนึ่งของทั้งสามเหล่าได้นี่หมายถึงน้องต้องเป็นคนมุ่งมั่น อดทน ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่ถาโถมเข้ามา เป็นตัวอย่างของบุคคลที่น่าสนับสนุน ขอชื่นชมท่านแม่ทัพภาคสองด้วย ที่ดูแลน้อง ประทับใจค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้น้องเป็นคนดีตลอดไป ความดีจะคุ้มครองค่ะ เปิดใจทหารฉีดไฟเซอร์มาในชุด พี พี อี โชว์หลักฐานด่านหน้า เก้า สิงหาคม หกสี่ จากกรณีที่มีทหารยศสิบเอกนายหนึ่งโพสต์แสดงเอกสารเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกที่โรงพยาบาลของจังหวัดเลยวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาบน เฟซบุ๊ก ระบุข้อความว่า โมเดอร์นาจ๋าพี่คงรอน้องต่อไปไม่ไหว วันนี้พี่ขอนอกใจมาซบน้องไฟเซอร์ก่อนนะ ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย ทราบภายหลังคือสิบเอกนพดลมณีชื่นนายสิบพยาบาลสังกัดหมวดพลเสนารักษ์โรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก ต่อมาพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเผยว่ากองทัพบกขอเรียนว่าบุคคลดังกล่าวเป็นนายทหารชั้นประทวนตำแหน่งนายสิบพยาบาลหมวดทหารเสนารักษ์ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายศรีสองรักมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด จังหวัดเลยและเป็นกำลังพลสายแพทย์ด่านหน้าที่ปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วยโควิดโรงพยาบาลสนามจังหวัดเลยแห่งที่สามที่ตั้งอยู่ในค่ายศรีสองรักซึ่งมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ได้สนับสนุนพื้นที่ในค่ายทหารจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามของจังหวัดเลยโดยใช้อาคารของศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารสองอาคารรองรับผู้ป่วยโควิดได้ สามร้อยแปดสิบ เตียงเปิดดำเนินการตั้งแต่เดือนกรกฎาคม หกสี่ ปัจจุบันมีผู้ป่วยโควิดสีเขียวเข้ารับการรักษา ห้าสิบ คนและเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้หน่วยทหารสนับสนุนอาคารสถานที่และบุคลากรในการดูแลประชาชนในสถานการณ์โควิดหรือการตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามสนับสนุนแต่ละจังหวัดอย่างเต็มศักยภาพปัจจุบันการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ของจังหวัดเลยนั้นทางสาธารณสุขจังหวัดได้ฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตามหลักเกณฑ์และกำลังพลดังกล่าวเป็นบุคลากรด่านหน้าที่ปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วยโควิดในโรงพยาบาลสนามของจังหวัดเลยอยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับการฉีดวัคซีนตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเลยเป็นผู้กำหนด ทางหน่วยทหารจึงได้ส่งรายชื่อกำลังพลขอรับวัคซีนและได้รับการฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา ด้านสิบเอกนพดลเผยภาพในชุด พี พี อี และปฏิบัติหน้าที่ชี้แจงว่าได้มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ไปรับวัคซีนเพราะตนปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงอยู่ใกล้ชิดสัมผัสผู้ป่วยที่โพสต์ข้อความและถูกแชร์ออกไปเป็นความดีใจและรู้เท่าไม่ถึงการขออภัยประชาชนที่ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการนำเสนอ ประกันสังคมม สี่สิบ ยังได้รับสิทธิ์บัตรทองเหมือนเดิม เช็คสิทธิ์ได้ทันที สิบ สิงหาคม หกสี่ เพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน โพสต์ภาพข้อความประกาศ สมัครม สี่สิบ แล้วยังใช้บัตรทองได้เหมือนเดิม แถมได้รับสิทธิ์เพิ่มตามทางเลือกที่สมัคร ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไม่กระทบสิทธิ์บัตรทองและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากชำระเงินสมทบอย่างต่อเนื่องจะได้รับสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคม สามารถสอบถามสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมได้ที่หมายเลข หนึ่งห้าศูนย์หก สอดคล้องกับนางเทียนรัตน์นวมวัฒน์ โฆษกกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมือง เปิดเผยถึงกรณีที่มีกระแสข่าวในสื่อโซเชียล ว่าผู้ประกอบการอาชีพอิสระที่สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แล้ว จะไม่สามารถใช้สิทธิ์บัตรทอง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน หรือสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆได้นั้นกระทรวงแรงงานขอชี้แจงว่า จากการที่รัฐบาลมีมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ในพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัด ครอบคลุม เก้า ประเภทกิจการ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่จะได้รับเงินเยียวยาเป็นเวลา หนึ่ง เดือน จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และไม่สามารถใช้สิทธิ์บัตรทอง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน หรือสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆได้นั้น ในเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเพราะการสมัครมาตรา สี่สิบ มีทั้งหมด สาม ทางเลือก ทางเลือกที่ หนึ่ง ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน ได้รับสิทธิประโยชน์คุ้มครอง สาม กรณี มีทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย ทุพพลภาพ และค่าทำศพ ทางเลือกที่ สอง ผู้ประกันตนจ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ได้รับสิทธิประโยชน์คุ้มครอง สี่ กรณี มีทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ค่าทำศพ และเพิ่มบำเหน็จชราภาพอีกหนึ่งกรณี ทางเลือกที่ สาม ผู้ประกันตนจ่าย สามร้อย บาท ได้รับสิทธิประโยชน์พื้นฐานคุ้มครอง ห้า กรณี มีทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ค่าทำศพ บำเหน็จชราภาพ และสงเคราะห์บุตร ซึ่งสิทธิประโยชน์ดังกล่าวไม่เกี่ยวกับสิทธิรักษาพยาบาลร่วมกับบัตรทอง สปสช หรือสิทธิประโยชน์สวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ ที่เคยได้รับยังเหมือนเดิม โฆษกกระทรวงแรงงานกล่าวยืนยันว่าการสมัครมาตรา สี่สิบ ไม่เกี่ยวข้องกับสิทธิรักษาพยาบาลร่วมกับบัตรทอง รวมทั้งสิทธิประโยชน์สวัสดิการแห่งรัฐต่างๆแต่อย่างใด และสิทธิที่เคยได้รับยังเหมือนเดิม และมีสิทธิได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย หรือสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตจากสำนักงานประกันสังคมเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยสหรัฐประกาศมอบเงินฉุกเฉินให้ไทย ห้า ล้านเหรียญสู้โควิด สิบ สิงหาคม หกสี่ นางลินดาโทมัสกรีนฟิลด์ เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำสหประชาชาติ ประกาศให้ความช่วยเหลือด้านโรคโควิด สิบเก้า รอบใหม่ มูลค่า ห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ให้กับประเทศไทย เพื่อช่วยสนับสนุนบุคลากรสาธารณสุข ที่ให้บริการฉีดวัคซีนกับประชาชน ตลอดจนเสริมสร้างศักยภาพระบบสาธารณสุขของประเทศไทย ในการป้องกัน ตรวจหา และตอบสนองต่อโรคโควิด สิบเก้า โดยกล่าวที่ศูนย์ฉีดวัคซีนโรงพยาบาลเมดพาร์ค ว่าดิฉันอยู่ที่นี่วันนี้ ในฐานะตัวแทนของประธานาธิบดีไบเดน เพื่อเน้นย้ำความมุ่งมั่นที่เรามีต่อชาวประเทศไทย ระหว่างวิกฤตการด้านสาธารณสุขโลกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สหรัฐยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับประเทศไทยมากว่า สองร้อย ปี เรามีความร่วมมือที่ครอบคลุมและแข็งแกร่งในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการค้าและการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนกับประชาชน ไปจนถึงพันธมิตรทางการทหารที่แน่นแฟ้น และความร่วมมือด้านสาธารณสุข ความสัมพันธ์ของเรามีรากฐานอยู่บนค่านิยมที่ชาติของเราทั้งสอง มีร่วมกันเหนือสิ่งอื่นใด ด้วยเหตุนี้ ดิฉันจึงภูมิใจที่ได้มาที่โรงพยาบาลเมดพาร์คในวันนี้ ดิฉันรู้สึกยินดีที่มีโอกาสได้เห็นการดำเนินการของประเทศไทยในการฉีดวัคซีนและปกป้องประชาชนด้วยวัคซีนไฟเซอร์ที่สหรัฐได้มอบให้เมื่อเร็วๆนี้ เมื่อเช้านี้ดิฉันได้พบกับบุคลากรสาธารณสุขด่านหน้า ผู้ซึ่งเป็นวีรบุรุษและวีรสตรีของประเทศไทย ในขณะที่พวกเขาได้รับวัคซีนเข็มแรก และดิฉันรู้สึกเกิดแรงบันดาลใจที่ได้ฟังเรื่องราวของพวกเขาในการปฏิบัติงานเพื่อรักษาชีวิต ดิฉันยังได้รับฟังสรุปเกี่ยวกับการจัดสรรวัคซีนเหล่านี้อย่างรวดเร็ว เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ทุกคนในประเทศไทยปลอดภัย นับตั้งแต่ที่เกิดการระบาดใหญ่ สหรัฐได้มอบเครื่องช่วยหายใจ อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล และอุปกรณ์สำคัญอื่นๆ ให้กับประเทศต่างๆทั่วโลก ให้กับประเทศต่างๆทั่วโลก เพื่อช่วยต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า โดยเราจะมอบความช่วยเหลือเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า จำนวน ห้า ล้านเหรียญให้กับประเทศไทย ซึ่งจะให้การสนับสนุนบุคลากรสาธารณสุขที่ให้บริการฉีดวัคซีนกับประชาชน และเสริมสร้างศักยภาพระบบสาธารณสุขของประเทศไทย ในการป้องกัน ตรวจหา และตอบสนองต่อโรคโควิด สิบเก้า ด้วยสุดารัตน์จี้รัฐ เปิดข้อมูลไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดส ถึงมือใครบ้าง สิบ สิงหาคม หกสี่ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย โพสต์ภาพโปสเตอร์ เขียนข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่า ไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดส หายไปไหน ต้องทำ Open Data ว่ากระจายให้ใคร ทำไมแพทย์ พยาบาล บุคลากรด่านหน้า ยังต้องออกมาทวงไฟเซอร์ และยังมีคนที่ทำงานด่านหน้าอีกมากมาย ทั้งอาสาภาคประชาชน อสม อสส กรรมการชุมชน จนถึงสัปเหร่อ ที่ต้องทำงานช่วยผู้ติดเชื้อ แต่กลับไม่ได้รับไฟเซอร์ แฮชแท็ก ทวงไฟเซอร์ให้ด่านหน้า ทั้งนี้วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา คุณหญิงสุดารัตน์ได้โพสต์ข้อความส่งเสียงแทนแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอีกครั้ง วัคซีนไฟเซอร์ที่ได้รับบริจาค หนึ่งจุดห้า ล้านโดส จากอเมริกา ต้องให้บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุข เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลด่านหน้าทุกคน โดยต้องไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ตามหลักออโตโนมี ประชาชนมีสิทธิ์เลือกวิธีการรักษา มีสิทธิ์เลือกยาที่ใช้ เพราะฉะนั้นต้องคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมด ไม่ว่าจะฉีด หนึ่ง เข็ม สอง เข็ม หรือยังไม่ฉีดก็ตาม เพราะบุคลากรเหล่านี้คือนักรบของเรา แพทย์หนึ่งคนรักษาชีวิตคนได้เป็นร้อยๆคน เครื่องมือไม่พอเราจัดหาเพิ่มได้ แต่บุคลากรเราไม่สามารถหาเพิ่มได้ นอกเหนือจากนั้นควรฉีดให้บุคลากรด่านหน้าอีกกลุ่ม คืออาสาสมัครภาคประชาชน ทั้งอสม อสส และอาสาสมัครของมูลนิธิต่างๆ และกรรมการชุมชนที่ทำงานช่วยผู้ป่วยโควิดในพื้นที่ และนอกจากผู้สูงอายุและกลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยงแล้ว ควรต้องเร่งนำมาฉีดให้แก่เด็ก สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี และสตรีตั้งครรภ์ เพราะขณะนี้คนกลุ่มนี้กำลังติดเชื้อสูงขึ้น สุดท้ายการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ที่ได้รับบริจาคมานี้ ต้องเป็นไปอย่างโปร่งใส โดยมีข้อสังเกต การจัดวัคซีนครั้งนี้ มีการกันวัคซีนไว้บางส่วน โดยไม่มีเหตุผลที่ชัดแจ้ง อันอาจจะมีการนำไปฉีดให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่เป้าหมาย ควรเปิด Open Data เพื่อให้ตรวจสอบได้อย่างโปร่งใส อย่าให้ประชาชนต้องตั้งคำถามว่า เก็บไฟเซอร์ไว้ให้ใครอีกเลยค่ะ ซึ่งเป็นการทวงถามหาวัคซีนไฟเซอร์ที่ได้จากสหรัฐอเมริกา ด้านกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้กำหนดให้บุคลากรด่านหน้าที่จะได้รับวัคซีนก่อน แต่ก็ยังมีเพจ Facebook หลายโรงพยาบาล ออกมาโพสต์ข้อความว่าได้ถูกจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์มาให้ไม่เพียงพอ